ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาซีลเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดดำขาเหลืองนะคะ ที่ตากแห้งนะคะ จะซีลเตรียมกลับไทยแล้วก็เก็บไว้กินหน้าหนาวนำนะคะ เนาะ กะแบ่งไว้เป็นบางส่วนมาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ อันดับแรกกะซีลปิดดากปิดก้นมันก่อนนะคะ <coughs> นี่ค่ะ เฮาก็กะค่ะ เฮาอยากได้อันน้อย อันใหญ่ อันยาว อันสั้นส่ำใด เฮาก็ตัดเอาเลยค่ะ เพราะว่ามันสิเป็นม้วนๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ซีลได้จั่งซี้แล้ว <coughs> เฮาก็ใส่ เอาเห็ดใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ จับใส่ตามเฮาอยากได้ ใส่แบบใดเฮาก็ใส่เนาะค่ะ มักน้อยมักหลาย มักแน่น มักแบบใดก็ใส่เลยค่ะ จัดไป ตามใจเราต้องการเนาะค่ะเนาะ <coughs> ได้ตามเราต้องการแล้วนะคะ ก็จะซีลสุญญากาศปิดนะคะ ปุ่มมันก็สิมีสามปุ่มเนาะจ้า ปุ่มก็สิมีปุ่มแบบใส่สุญญากาศกับปุ่มซีลซื่อๆ ก็เดี๋ยวตัวนี้เฮาก็สิใส่ปุ่มสุญญากาศ ดูดอากาศออกจากถุงนะคะ ถุงมันก็จะเป็นถุงเฉพาะมันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นถุงเฉพาะมันก็จะดูดได้ดีนะคะ <coughs> ค่ะ ก็จัดเลย ดึงให้ตึงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น อ่า มีอันหม้องข้างล่าง ข้างล่างมันสิเป็นหยาบๆได้จักหน่อย เราก็ต้อง เวลาเราจะเฮ็ด เราก็ต้องเฮ็ดตึงๆจักหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดึงบ่ตึง เวลามันซีลแล้ว คืออากาศมันก็จะเข้าได้นะคะ มันก็จะคืน มันก็จะบ่นั่นจ้ะ นี่ค่ะ ก็ตึ๊บ ได้แล้วก็กดเลยจ้ะ นี่ค่ะ มันก็สิดูดแบบนี้เลยนะคะ ปล่อยไปเลย ก็จะดูด อืม พอมันดูดลมหมดอีหลีแล้ว มันก็สิซีลเองนะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็เฮาก็เฮ็ดกัน ก็เฮ็ดให้ดูคร่าวๆนะคะ ก็แต่ดำนะจ๊ะ
นี่ค่ะที่ได้ ตามนี้เลยค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ